เอาอะ ลง rank ครั้งแรกจะเป็นยังไงวะเนี่ย
ตึงพี่โคตรตึง
โอ้โห บรอนซ์หนึ่งกันเต็มเลย
影から姿を現す。
โอ้โหเค้ก เห็นทีมแล้วกูเปลี่ยนตัวด่วนเลย
เดี๋ยวซับให้อย่าซับให้อย่าซับให้
โอเค
แรงแล้วนะแรงแล้วนะจริงจังแล้วนะ
แล้วแมนดึง
วันนี้จับไปหนึ่งแล้วไง
เอาตัวปลอมลบสีหมดอ่ะพี่
ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมน
โอ้ยแมนมันฮิวอ่ะ
ดันเข้าแล้วดันเข้าแล้วตามหน่อยตามหน่อย
ช่วยหน่อย เอาไอรอนแมนให้
ไปไหนหมดอ่ะ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
กด
เฮ้ยสไปเดอร์แมนไหลไปไหลไกลไป
อะไรนะ
หมายถึงว่าแบบ back กลับถอยไกลไป
มาแล้วพี่มาแล้วฮิวหน่อยฮิวหน่อย
แมกิโต้แมกิโต้หลุดแมกิโต้หลุด
กูก็หลุด
จะตายจะตายจะตาย
ตายตายตาย
ทอมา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 
ล็อกอะไรยาว
เอาบน
ขบวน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 
เอาให้เอาให้
อันกดแล้วตาย
โอ้
ได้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 อยู่
แล้วแมนยังอยู่นะระวังมันตี มันตีบอกผมได้ผมดู
อ้าวเจ้าฟ้า
แรงแล้วนะแรงแล้วนะจริงจังแล้วนะ
อ้าวเจ้าฟ้า
อยู่ตัวเดียวนะอยู่ตัวเดียวนะ ขบวนขบวนขบวน
世界を相手に
ทนก่อนนะแจ็ค
มันมีคนเข้าแทนปะ
ไม่มีไม่มี
พี่มันไม่มี
โอเคโอเคกำลังเข้า
กาตีผมไม่ไหว
マグニート恐れろ
ไม่ทันว่ะแจ็คโทษที
見よ、雷神
ถ้ารถดันได้ประมาณนี้ผมขี่เข้าไป
โอ้ไปไม่ได้ว่ะไม่มี
คอนเน็กแล้วเรียนคอนเน็กแล้ว
ยิงนี่หน่อยดิตัวปลอมอ่ะ
แจ็คช่วย
お前の力は私のものだ。
โอ้ไม่ไหวว่ะ ใจเย็นนะใจเย็นนะไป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 มาครบแล้วมา
กล้าเข้ายังวะ เข้าแล้วพี่100%แล้ว
นาทีหนึ่งนาทีหนึ่งน่าจะดันได้อีก ไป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 
อยู่ให้แต่
แจ็คไปแจ็คไปแจ็คไป โอ้ what the hell
โอ้เล่นไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็แค่กันเอาไว้ก็พอ
そろそろ変化が必要ね。
โอ้ลงแรงครั้งแรกไอ้ก้าก็เล่นกูซะแล้ว
มันจอฟ้าพี่
อ้าวเจ้าฟ้าเหรอ
ใช่
เอ้ย
希望と恐怖よ。
เฮียอดัมวอลล็อกมันจะ
この宇宙に平和をもたらす。
ฮิวทันปะวะ อดัมวอลล็อกก่อนแล้วกัน
犠牲を払ってでも。
開始まで5、4、
เอาเว้ย
3、2、
เราจะไม่ยอมแพ้แรงครั้งแรก
我らがミッションエリアを確保する。
ถูกครับพี่
ข้างมาข้างมาข้างมา
ข้างบนข้างบนข้างบนมีไอรอนแมน
ข้างเจ็บข้างเจ็บข้างเจ็บสตาร์บัคเจ็บ
โอ้ยโอ้โอ้ผมก็เจ็บ
โอเคโดนเจ็บ โอเคเจ็บ
นี่โต้เจ็บอ่ะครึ่งหลอดตาตาแล้ว
ใจเย็นๆนะเพื่อนเจ็บนะเพื่อนเจ็บนะ
ฮิวไม่ทันฮิวไม่ทันพี่ฮิวไม่ทัน
มิโต้จะตายมิโต้จะตาย
ไปไหนไม่รู้เพื่อนไปไหนไม่รู้ ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮาฮิวฮิวอยู่ เก็บลูกบอลได้นะลูกบอลนะว่าฮิวนะ โอ้ผมกำลังจะตายตาย เดี๋ยวร่วง ตายคนนึงนะ
เหี้ยป้อมพัง
システム復旧中。
ช่วยแจ็คก่อนช่วยแจ็คก่อน
โอ้เจ
โอ้แตก
โอ้เวน
โยมันตามมาแล้ว
โอ้ยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้วะ ตัวไหนฮิวทันวะ
โลกิได้อยู่
โลกิพี่ฮิวไม่ไอพี่ยังเล่นไม่คล่องอ่ะเด็ก
ข้างบนตัวนึง
โอ้ยเรียบร้อยเลยเฮีย
ข้างบนข้างบนข้างบนโอ้
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเอาได้ปะ
โอ้ ทรมานไหว เล่นแทงละ
ถ้าเจ็บอะข้างบนอะ
เฮ้ยกูโดนไล่อ่ะ
โอเค
あの車両を止めなきゃ。
โดนล่วง
世界を相手に。
ข้างบนหัวข้างบนหัวตัวนึงอะ ข้างบนยิงฟรีจัดเลย
บนบนบน
ขวา
เอาเอง ไม่เหรอไอ้สัตว์ มาดิ
สไปเดอร์แมนสไปเอ้ยไม่ไอรอนแมน
เฮ้ยเจ็บผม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 เจ็บ
แล้วแมนซีจับเลย
ระวัง
ระวังอติ
ต้องเข้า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 
เข้าแล้วพี่เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้
อติ
輝く時よ。最終
เออทรมานว่ะ
1対2。
ไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
จบแล้วพี่
ยัง
まあ全勝なんて期待しちゃダメよね。
Okay.
เฮียลบ27
เออทรมานเลยไม่เล่นแล้ว
โอ้โห ฮิว20,000เรียบร้อยครับแรงรอบแรกแพ้
เฮ้ยมีคนเล่นฮิวอ่ะ ขอบคุณอย่างมากเลยว่ะ
พี่บอลเล่น damage เดี๋ยวผมครับ
ไม่ไม่ไม่มึงเล่น damage ไปเลย
あの車両を目的地まで届けるのよ。
ข้ามหมู่บ้าน
โอ้ โหที่เราเนี่ยเต็มไปหมด ไปทางขวาในบ้านในบ้านในบ้านจะตาย
พอเจ็บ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 
บ้านจะตาย บ้านจะตายในบ้านจะตาย
ผมโลผมโล
โอ้เหมือนกัน
ครับจะตาย
จะฮักจะตาย
แทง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 เอาแทง
ไม่มีฮิวพี่
ข้างบนเจ็บนะข้างบนเจ็บนะ
ผมยิงฟรี
ตาย
宇宙の祝福。共に戦おう。
ตายแล้ว
ขวายตัวซ้ายตัว
จะตายแล้วนัดเดียว
車両がチェックポイントに到達したわ。
หายตัวหายตัว
そのまま勢いを維持して。
ข้างหลังไม่มี
อยู่ตรงนี้
この場所に注意するんだ。
ดัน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  ไอ้แล้วแม่หลุดไอ้แล้วแม่หลุดไอ้แล้วแม่หลุด
ไอ้บ้าเอ้ยยิงไม่โดน
เราจะตายสองตัวเลยสามตัวเลยข้างล่างอ่ะ
回復の力だ。
ไม่หิวแล้วอ่ะ
自身の価値を証明する。
ยิงเสามันนะพี่ยิงเสาตาย
最高の気分よ。
お前は一人じゃない。回復の力だ。かなりマシになった。
จะตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลือ58
これで半分まで来たわ。そのまま進んで。
อะไรนะ
力になれて嬉しい。車両がチェックポイントに到達したわ。
お前も
มีตีมีตี
แจ็คแจ็คยื่นหน้ามาแจ็ค
มีตีมีตี ฮิวผมเรื่อยๆได้ป่ะพี่ผมมีตี
หลัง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  หลังตัวนะหลังตัวนะหลังตัวนะ
เออ
もう安心だ。
ฮิวมันตายฮิวมันตายพี่ฮิวผมหน่อยฮิวผมหน่อยผมตีอยู่ข้างบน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 
気分がだいぶ良くなった。
สวย ทำไมจะตายขวามือ
โอ้
よくやったな、クイル。大口を宇宙の祝福。
ทำไมเจ็บมาก
ไม่ต้องล้างไม่ต้องน้ำ
ยอมได้ยอมได้
クオンタムマジック。自分を取り戻した。魂よ。
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตีโอ้
治療は最高だな。
โอ้โหแม่งปักไอ้เหี้ยเอ้ย
เออโดนเหมือนนี่เลยเฮียโคตรแม่นอ่ะ
宇宙の祝福。生命は何よりも尊い。サポートが欲しい。頼む。あの木まで行って早く。共に戦おう。
ตายตาย
เดี๋ยวตาย
ตายตายตายอีก ตีวะ
自分を取り戻す。
ฮิวผมหน่อยพี่ใครก็ได้ กลางตรงกลางฮิวผมหน่อย สวยหลังมาหลังมาหลังหลังหลังตัวนึงหลังตัวนึงข้างบนอ่ะ
หมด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 ชนะชนะชนะ เอาโลกิตัวเดียว
ตายตาย
ตายตายตายตับจะตาย
ตายตาย
だいぶ良くなった。
เฮียเราแม่ง
現在のスコアは3対
โคตรบ้าเลยว่ะ
0。
私はロキ。
ถ้าพี่บอลเอาปางมาบวกฮิวอีก 20%
いたずらの神にして自分をコントロール
ตับเจ็บตับเจ็บ
癒されたぞ。
光に
だいぶ良くなったぞ。私には多くの顔がある。
สกาเลตจะตายสกาเลตจะตายสกาเลตจะตาย
どういたしまして。
ข้างบนตัวนะ
เออพี่กำลังลังลงข้างบนอยู่
お前たちを上回った。
ตับมันจะตาย
お前にはまだ使い道がある。
เฮ้ยฮิวเออ
彼らをその場で止められたわね。
私気分がいいだろ。
魔法ができる人は助けて。彼らも半分まで来たわ。阻止しちゃいましょう。
ข้างบนข้างบน
ข้างบนบินอยู่จะตายบนบินอยู่จะตายแล้ว
แล้วแมน ครึ่งหลอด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 
彼らをその場で止められたわね。
ข้างหลังมีไอตัว ผีเสื้อ
お前たちを上回った。
ทำยังไงให้แยกร่างได้
共に癒し。
よ
これで十分だ。俺から逃れることはできないぞ。殿のために。
システム復旧中。
ผีเสื้อตาย
全力でサポート。
พี่นี่จะตายพี่นี่จะตายพี่นี่ตาย
ตาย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 
覚えあるな。
ตัวบนฟรีตัวบนฟรีตายตายตาย
ไหนอะ
全員倒したわね。
一人よりも
เฮ้ยมันบินไอ้สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนมาสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมา
礼は後でいい。
จับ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 โดนจับโดน
最高の気分よ。
แล้วแม่ยิงฟรี
お前の力は私のものだ。
5-2เจ็บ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 แต่แม่เจ็บ
残り60秒よ。
世界を相手にマグニートスーパー
ตายตายตายข้างหลังอะตายเลยตายเกลี้ยงตายหมด
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูเล่นแมกนิโต้ไม่เป็นกูปาอะไรไม่รู้ไปไกลๆเลย
一人よりも大勢の方が楽しいだろう。
ไกลเป๊ะเลย120 เมตร
気にするな、私は大丈夫。
最後の10秒。
お前たちを上回った。
วิ่งวิ่งวิ่งอยู่กับตำหนองเลย
ผมโลผมโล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 
อ่ะ
ねえ。
เพนนี้เจ็บเพนนี้เจ็บมากตาย
先に行く。
最終スコア3対0。
เชด
またまた素晴らしい勝利よ。大勝利。
โอ้โห
เป็นบอลหนึ่งเลยว่ะ
เชียบวก 41
บวก 48ซับขนาดนี้
กดไลค์ด้วยพ่อ